ผมตรง เรา จะทำให้มันหยิกหยักศก เราก็ต้อง ดัด ดัดมันมีน้ำยาสำหรับ ดัด ดัดมัน ม้วนม้วนผมอยู่ในลอนอยู่ใน โลโลม้วนผม พอใช้น้ำยา ก็คือมัน เปลี่ยน เปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีของเส้นผม พอเปลี่ยนเสร็จดัดเสร็จมันต้องใช้ที่สำคัญคือต้องใช้น้ำยาโกรกลงไปด้วยเพื่อให้โปรตีนในเส้นผมจับตัว กันใหม่อีกครั้งตามลอนที่เราใช้แกนม้วนผมเอาไว้เราจะได้ทรงผมหยักศกที่สวยงาม แต่การดัด นะ พอสักระยะ เว้นไว้สักสองสามเดือนมันก็จะยืด มันก็จะกลับสู่สภาพเดิม ของผมเราเช่นถ้าผมเราเป็นเส้นตรง นานๆไปมันก็ตรงยกเว้นคนผมหยักศก มันก็ หยักศกหน่อยๆเป็นการ ฝืน ฝืนธรรมชาติของเส้นผมของเรา คือการดัด แต่ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดัดมันก็ทำให้ ผมเรา แปลก สวยขึ้น มันบางคนผมบาง ให้ดัดจะได้ให้รู้สึกว่าผมหนาหน่อยนึงมีผม แต่พอดัดบ่อยๆครั้ง ผมที่บางอยู่แล้วโดนน้ำยาเคมี มันก็จะทำให้ผมร่วง ร่วงแล้วมันบางทีมันไม่ขึ้นใหม่มันเป็นการร่วงถาวร กลับ บางยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าโดนน้ำยาเคมีจากการดัดผม เท่านั้นยังไม่พอบางทีย้อมผมอีกพอผมขาวไปย้อมให้ผมเป็นเปลี่ยนสีผม ผิว ทางศีรษะมันก็ยิ่งจะโดนเคมีมากเข้าไปใหญ่ผมมันก็ยิ่งทั้งร่วงทั้งร่วงแล้วมันก็คือบางบางไปทุกทีทุกที ต่อไป อาจจะไม่เหลือผมบนศีรษะเลยก็ได้นะถ้าใช้ สารเคมีมากๆ